รีวิว Huawei Watch GT สี่ ครับ Smart Watch เรือธงจากทางค่าย Huawei ที่ผมใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว มาดูกันครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากแค่ไหน และตอนผมกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นในช่วง Pre-order ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครซื้อไม่ทันช่วง Pre-order ราคาก็น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรุ่นนี้ว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนไปพร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการออกแบบกันก่อนนะครับ รุ่นที่ผมได้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ มาพร้อมกับ stainless steel นะครับ จะมีรุ่นที่เป็นสายหนังนะ แล้วก็ตัวที่เป็นสายสปอร์ตนะครับ ตัวนั้นก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวประมาณ หกพัน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้นะครับจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่ผมได้เนี่ยในมุมมองของผมเองเนี่ยภาพรวมที่ได้ครั้งแรกเลยนะครับ สวยมากๆครับ เห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกได้เลยครับว่ามันมีดีไซน์ที่ดูพรีเมียมพอสมควรครับสมกับราคานี้มากๆ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเนี่ยก็ดูโฉบเฉี่ยวพรีเมียมมากๆครับ เพราะเป็นหน้าปัดแบบแปดเหลี่ยมนะ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือ สี่สิบหกมิลลิเมตรแล้วก็ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยจะเป็นแบบจี้นะครับ ซึ่งแบบจี้เนี่ยก็มีแบบ สอง สายเช่นเดียวกัน ก็จะมีสายที่เป็นแบบหนัง แล้วก็แบบ stainless steel แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ จะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะครับสำหรับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงที่ถือได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับในมุมของการดีไซน์นะครับ ในด้านของการออกแบบการดีไซน์ในด้านของน้ำหนักเนี่ยส่วนตัวเองเลยนะครับพอเป็น stainless steel เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นแบบสายหนังสายสปอร์ตเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบขยับร่างกายบ่อยๆ ไม่รู้สึกว่ามันหนักมากมายเลยนะครับเพราะว่าผมเคยไปลองแล้วบนช็อปนะก็ต้องบอกว่าโอ้แบบนั้นเนี่ยคือถือว่าเบามากๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็น stainless steel แบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้ครับหนักพอสมควร แต่ว่าแลกมาด้วยกับการที่ว่าดูพรีเมียมมากขึ้นดูหรูมากขึ้นเนาะใช้สำหรับเข้าสังคม เวลาเราไปงานต่างๆเนี่ยก็จะดูพรีเมียมมากๆครับเหมือนกับเราใส่นาฬิกาหรูๆไปได้เลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ smart watch นั่นเองนะครับในด้านของการใช้งานเนาะเรามาพูดถึงส่วนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในมุมของแอปพลิเคชัน และก็รวมถึงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่มีมาให้สำหรับตัว Watch GT สี่ เนี่ยมีการอัปเกรดมาเยอะพอสมควรนะครับส่วนแรกๆเลยเนี่ย Always on Display ตัวนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ครับเพราะว่าการที่มี Always on Display มาเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้เลยครับว่าเราสามารถตั้งค่าในส่วนของตัว wallpaper เนี่ยให้มันเป็น wallpaper นาฬิกาสวยๆหรูๆอันนึงได้ แล้วก็ให้มันเปิดไปตลอดเวลาได้นะครับมันก็จะเป็น Always on Display ที่มันเปิดตลอดเวลาแล้วมันจะมีฟังก์ชันที่แบบว่าเป็นสอง wallpaper นะก็คือ wallpaper ที่เป็นแบบเปิดตลอดเวลา แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบโลกดหรือเราหันมาหาหน้าของเรา แล้วมันก็จะเป็นอีกเวอร์ชันที่บอกรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของการวัดการเต้นของหัวใจนะครับการวัดค่าการนอนของเราต่างๆ การติดตามนะครับแน่นอนครับมีหลากหลายแบบเนาะการติดตามการกินยาของเรานะครับคุณผู้สูงอายุต่างๆที่ต้องกินยาตามวันตามเวลาที่กำหนดนะตามที่หมอสั่งอะไรประมาณนี้หรือรวมไปถึงการตามรอบเดือนต่างๆนะครับตรงนี้ก็มีมาให้ครบแน่นอนนะครับในด้านของ เอส พี โอ ทู นะครับแล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์การหายใจขณะการนอนตรงนี้เนี่ยก็มีมาให้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทาง Watch จี ที มีการอัปเกรดมาให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมไปถึงว่าเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ ให้มันครอบคลุมมากขึ้นนะครับที่ Smart Watch ควรจะมีนะครับส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในด้านของหลักสูตรฟิตเนสนะครับตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับมันจะมีภายในตัวแอปพลิเคชัน Huawei Health นะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปเลือกดูได้นะครับว่าเราอยากจะใช้หลักสูตรฟิตเนสเป็นแบบไหนนะครับเราอยากจะเล่นอกเล่นหลังเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกหลักสูตรฟิตเนสได้อันนี้มีมาให้เลือกถึง สองร้อย กว่าแบบเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงในด้านของโหมดการใช้งานด้านกีฬาในร่ม indoor outdoor ต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ผ่านในตัวนาฬิกาเช่นกัน เราสามารถเล่นได้ครับแล้วก็ custom ได้ด้วยนะ เพราะว่าในแบบที่สามารถ custom ได้เนี่ยมันมีมาให้ custom เยอะมากครับประเภทกีฬาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไป custom เนี่ยมันมีเยอะมากแล้วที่สำคัญคือแบ่งหมวดหมู่ออกมาด้วยนะครับให้เราสามารถเลือกได้ ในด้านของการเล่นกีฬาแล้วก็วัดค่าเรื่องของการสูบฉีดของหัวใจเรื่องอะไรต่างๆ ที่ต้องวัดค่าในระหว่างเราเล่นกีฬาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะมากมายนะครับแต่พูดถึงโหมดต่างๆที่มันมีมาให้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแผนที่ที่เวลาเราวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบ จี เอ็น เอส เอส นะครับที่มีถึง ห้า ระบบนะครับในการใช้งานในด้านของแผนที่นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Dual Scanning ซึ่งก็จะเป็นระบบที่เอามาช่วยในด้านของการสแกนหาพื้นที่นะครับสำหรับการที่เราจะวิ่งในพื้นที่ต่างๆ หรือบางทีเราหลงป่าหรือในสถานที่อื่นๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะนำทางที่จะสามารถกลับมาในพื้นที่ของเราได้นั่นเองนะครับเมื่อกี้เรามีเกริ่นๆถึงแอปพลิเคชันนะครับก็ต้องบอกว่าภายในแอปพลิเคชันเนี่ยจริงๆเนี่ยมีโหมดแล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างเยอะมากนะครับจริงๆก็คล้ายๆกับภายในตัว Smart Watch นั่นแหละครับแต่ที่ต่างกันมาก็คือจะบันทึกข้อมูลย้อนหลังไปด้วยนะครับเวลาเราอยากจะดูข้อมูลย้อนหลังแบบเป็นเดือนเป็นปีอะไรแบบนี้ว่าเออโอเค หลังจากที่เราวิ่งมาหลังจากที่เรานอนมาเป็นยังไงบ้างนี่ก็จะบันทึกหมดเลยนะครับรวมไปถึงรายละเอียดที่เราอยากจะดูเพื่อจะส่งข้อมูลเนี่ยกับทางแพทย์ให้กับทางคุณหมออะไรแบบนี้เราก็สามารถให้ข้อมูลตรงนี้ผ่านในตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับซึ่งเข้าไปตั้งค่าได้หมดทุกอย่างนะครับรวมไปถึง wallpaper เนาะตั้งค่าได้หมดเลยนะครับภายในตัวแอปพลิเคชันนี่ถือว่าฉลาดมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับในการเชื่อมต่อเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางหัวเว่ยเนี่ยก็ถือว่าฟรีมากๆนะครับเพราะว่าสามารถใช้งานได้ทั้ง Android นะครับแล้วก็รวมไปถึง iOS ด้วยนะครับตอนนี้ผมใช้งานกับตัว iPhone สิบห้า Pro นะก็ต้องบอกว่าภาพรวมนะครับก็ถือว่าเชื่อมต่อได้ดีไม่มีติดขัดอะไรเลยนะครับก็ถือว่าในส่วนนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบมากนะปกติเข้าใจว่าเอ้ยคงน่าจะใช้ได้แค่ Android แต่ตรงนี้เนี่ยทางหัวเว่ยฟรีมากๆใช้กับ iOS ได้นะครับในส่วนที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับตรงนี้เนี่ยมีการกันน้ำอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับก็จะเป็นแบบ ไอ พี หกสิบแปด นะครับกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาทีนะครับจริงๆก็ไม่แนะนำให้ไปดำน้ำนะครับจริงๆก็แบบจุ่มน้ำได้แหละแต่ว่าแบบน้ำกระเซ็นอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหานะครับหรืออาบน้ำได้นะครับไม่ไม่ติดเลยตรงนี้นะครับภายในฟังก์ชันที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นฟังก์ชัน basic ทั่วไปนะครับตรงนี้รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับสามารถพูดผ่านตัว Watch จี ที ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังดูครับ
ฮัลโหลครับ นี่เป็นเสียง Watch จี ที ครับกำลังโทรหา ได้ไหมครับ ฮัลโหลครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เป็นเสียงที่มียานรบกวนน้อยผมจะออกไปข้างนอกเพื่อให้เสียงรบกวนดังขึ้นมาหน่อย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอบ
ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการฟังเพลงนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเราสามารถฟังเพลงผ่านในตัว Watch จี ที ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีลำโพงภายในตัวเครื่องนะครับ เราสามารถฟังได้นะครับ เสียงก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเทียบกับการเป็น Smart Watch ตัวหนึ่งนะครับ มีโหมดนี้ให้เราแบบอ่ะโอเค ระหว่างที่เราอยากจะลองฟังเพลงผ่านตัว Watch เราก็สามารถใช้ตรงนี้ในการฟังได้เช่นกันนะครับ การควบคุมต่างๆ ไม่ว่าการถ่ายรูปการอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาครบหมดเลยนะครับในโหมดพวกฟีเจอร์ในการแบบเอาไว้สั่งการแทนสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยก็มีมาให้ครบเลยนะครับ พูดถึงอายุการใช้งานกันดีกว่าครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ใช้งานมาเนี่ยแบตก็ค่อนข้างอึดใช้ได้นะครับ อึดใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็น สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยด้วยความว่ามันก็มีbody ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ ในความจุแบตเนี่ยก็ถือว่าอยู่ได้นานมากนะครับ ทาง Huawei เคลมมาว่า สิบสี่ วันเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวแบบจี้นะครับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ได้ราวๆประมาณ เจ็ด วันนะครับ อันนี้คือเปิดแบบตลอดเวลาเลยนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่รวมถึงการแบบเปิดแบบ always on display นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อย สิบสี่ วันอาจจะเป็น สิบสอง วัน สิบ วันอะไรประมาณนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับในด้านของการใช้งานที่ลองใช้งานมาแล้วนะครับ การวัดค่าต่างๆเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันมีผิดเพี้ยนอะไรไปมากมายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโดยภาพรวมฟังก์ชันที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ยก็ใช้งานมาครบเกือบทุกแบบแล้วนะครับ วัดอุณหภูมิ ร่างกายก็วัดมาแล้ว วัดค่าน้ำของร่างกายวัดมาแล้วนะครับ และก็รวมไปถึงการใช้งานระหว่างที่เราเล่นฟิตเนสออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็วัดได้ค่อนข้างตรงพอสมควรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ Huawei Watch จี ที สี่ นะครับเรือธงสมาร์ทวอทช์ของทาง Huawei ที่ทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ตรงนี้เขาก็ค่อนข้างชอบพอสมควรกับราคาอยู่ที่เราเริ่มต้นประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และสำหรับคนที่อยากจะซื้อแบบเวอร์ชันที่ผมใส่อยู่ตอนนี้คือ stainless steel นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้ก็สามารถไปเปลี่ยนสายได้นะอ่าจริงๆเราก็สามารถไปหาซื้อสายนะครับในขนาดประมาณ สี่สิบหกมิลลิเมตรตัวนี้ได้เช่นเดียวกันเปลี่ยนได้นะครับถ้ารู้สึกว่าหนักเกินไปนะครับโดยภาพรวมนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นอย่างเกี่ยวกับคลิปวันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกคนครับ สวัสดีครับ